โค้งสุดท้ายเลขเด็ดทะเบียนรถ เศรษฐา ลงพื้นที่ร่วมงานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ เรียกได้ว่าใกล้จะถึงเวลาที่หลายคนรอคอยแล้วเต็มทีสำหรับวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดหนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หากใครยังไม่มีเลขเด็ดวันนี้เรามีอีกหนึ่งแนวทางมากฝากกัน นั่นคือเลขเด็ดทะเบียนรถนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน ลงพื้นที่ร่วมงานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพื่อนำไปเสี่ยงลุ้นโชคงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกหก โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อร่วมงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณเวทีกลางริมแม่น้ำปิงหน้าสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ สำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่ภายใต้แนวคิด ค่ำคืนแห่งสายนาทีวิถีแห่งวัฒนธรรม ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้อวยพรให้ทุกคนที่มาร่วมพิธีลอยกระทงมีแต่ความสุข ความปลอดภัย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นงานนี้นอกจากประชาชนจะจับตามองในช่วงลอยกระทงแล้ว ด้านนักเสี่ยงโชคก็เฝ้าจับตาเลขทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีที่นั่งมาร่วมงานลอยกระทงครั้งนี้ด้วย นั่นก็คือ รถตู้โฟล์คสวาเกนสีดำเลขทะเบียนนหนูกไก่เก้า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 เชียงใหม่เพื่อนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมหกหก